ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราตื่นเต้นมาก เพราะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาบุก Roger Vivier กันค่ะ ดีใจมากเลยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์โปรด และเป็นแบรนด์ที่เป็น wish list เป็นแบรนด์ที่สาวๆใฝ่ฝันคือเป็นทุกอย่างครั้งนี้สิ่งที่เราจะพามาดูเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือรองเท้าคอลเลกชันใหม่ล่าสุด Spring Summer 2021 เพราะฉะนั้นนะคะไม่รอช้าเป็นยังไงครับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ในร้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านอยู่ที่ The Emporium นะคะ ชั้น G ก็หน้าบันไดเลื่อนเลย คือเรียกได้ว่าไม่ได้ตั้งใจเดินผ่านก็จะเห็นอยู่ดีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เช่นเคยจี้ไม่ได้มาคนเดียว เดี๋ยวจะมีผู้ร่วมรายการจากทาง Roger Vivier ด้วย นั่นก็คือคุณอ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ อ้นนะคะ พนักงานจากร้านรองเท้า Roger Vivier สาขาเอ็มโพเรียมค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาบุกช็อปนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกัน มาดูกันเลย มาค่ะ นี่นะคะมาอยู่กลางร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้นะคะไม่มีคนไหนปังไปกว่าคุณคนนี้อีกแล้วนะคะนี่ก็คือคุณ Bicky Weave Bicky Weave ก็คือเป็น sandal buckle ใหญ่ อันนี้เป็นทรง oversize นะคะ เป็นแบบว่า buckle ตัวใหม่เลยนะคะ ในส่วนของ Bicky Weave เนี่ยเขามีทั้งหมดกี่ส้นกี่แบบอะคะ
จะมีทั้งหมด 3 ส้นนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็น flat sandal รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ความสูงจะอยู่ที่ 5 มิลค่ะ
คืนนี้นะคะก็คือแบบใส่เล่น
ใช่ค่ะ
everyday
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วแบบที่2ก็คือ
แบบที่ 2 ก็จะอยู่ที่ 25 มิลค่ะ
อ๋อ 25 มิลก็คือจะขึ้นมานิดนึงอันนี้ก็คือจะเป็น
จะเป็นทรง sandal ค่ะ
5 มิลเหมือนกันถูกไหม
ใช่ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นตองค่ะ จะเป็นตอง sandal ค่ะ
อ๋อ เป็นตองนะคะ เป็นตอง
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็น
อันนี้จะเป็น 4.5 เซนค่ะ คือ 45 มิลค่ะ ความสูงประมาณเกือบ 2 นิ้วค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือเป็น 45 มิลเหมือนกันถูกไหมมันก็คือประมาณนิ้วครึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วว่าอันนี้ใส่ทำงานได้ กำลังดีเลยอะสวยมากนะคะ ซึ่งอันนี้สีน่ารักมาก นี่คือสีใหม่เหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นสีใหม่ค่ะ เป็นสีในคอลเลกชันของ Spring Summer 2021 ค่ะ
สีน่ารักมาก ครั้งนี้คือสีนางดูเป็นแบบว่าสดใสแต่เป็นพาสเทล
ใช่ค่ะ พาสเทล ใช่ค่ะ
เก๋มาก คือแบบเก่งมาจากไหนยังไงก็แพ้ความพาสเทลนึกออกปะ เพราะว่าดูชุดจีจี้เหมือนจะเป็นนีออน แต่จริงๆจีจี้เคยบอกเสมอว่าแบบความพาสเทลคือนีออนแบบฉบับเหยียบเบรกนึกออกปะ
เบาๆ soft ๆใช่ค่ะ
ใช่ มันจริงๆมันก็คือความเปรี้ยวแหละ เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องเป็นสาวหวานเท่านั้นถึงจะใส่สีพาสเทลได้
ใช่
ต่างๆอยากลองเลยได้ไหม
ได้ค่ะเชิญ
แบบแรกอันนี้ 37 จริงๆจีจี้ใส่ 38 นะ แต่ว่า
ลองสวมดูก่อนได้ค่ะเพราะของโรเจอร์ออกแบบมาค่อนข้าง
เดี๋ยวลองดูนะ
oversize ค่ะ
อุ้ยได้พอดีเลยอะเกิดมาเพื่อคู่กันนะสวยอะพี่อ้อย
อุ๊ยสีเล็บน่ารักด้วย
ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น 45
4.5 ใช่ค่ะ 4.5 มิลค่ะ
อุ้ยน่ารักอะแต่มันใส่สบายมากเลยอะ
เดินสบายด้วยนะคะ
สำหรับคนที่หน้าเท้ากว้างก็เอาอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะรอดมากเลย ราคาเท่าไหร่คะ
รุ่นนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 27,000 บาท
27,000 นะ
ใช่ค่ะกำลังดี
เอาอีกละใช่ไหมมันสวยไง
เข้าไม่
มันต้องซื้อแล้วไงอ่ะต่อค่ะ next station ยังไม่จบกับ Bicky Weave นะคะ เพราะว่ามีเป็น material ใหม่
ใช่ค่ะ เป็น PVC ค่ะ ออกมา 2 สีค่ะมีสีชมพูแล้วก็สีขาว
นี่สวยมาก แต่อันนี้เป็นหนังใช่ไหม
เป็นหนังค่ะ ด้านล่างจะเป็นหนังหมดค่ะ
แล้วข้างบนนะคะจะเป็น PVC
ข้างบน ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็น PVC
ก็คือแบบให้กลิ่นอายของความเป็นซัมเมอร์มากขึ้นนะคะ
ตรงนี้ค่ะ buckle ค่ะ ก็จะเป็นสี white gold ค่ะ
อ๋อเหรอเออจริงด้วย
ไหนอ่ะ
นี่เห็นเลยชัดเลยเห็นปะตรงนี้นะคะเราจะเห็นเป็น silver เลย แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นสีแบบอมเหลืองขึ้นมานิดนึง เป็นสี white gold
โอค่ะทองขาว
สวยจังเลยพี่อยากได้ <laughs> เอาละเริ่มนะ แล้วคราวนี้สำหรับรุ่นที่เป็น PVC ตัวนี้จะมี2สี
ใช่
นะสีชมพูกับสีขาว ได้ข่าวว่าสีขาวเนี่ยนะยังไงนะยังไงนะ
คุณอ้ำพัชราภาก็ได้ใส่ค่ะ
โอเค หัวจดเท้าไม่มีอะไรเหมือนแม่อ้ำขอรองเท้าเหมือนแม่อ้ำก็ยังดี โอเค ถ้างั้นจัดไปอู้คู่นี้38ครึ่งเดี๋ยวขอลองให้ดูเนาะ
ได้ค่ะ
โอ้ยสวยอ่ะ ดูมีมิติอ่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ดูมีมิติที่ดีขึ้น ไม่ลี้ลับ
จะเหมาะกับแบบไปเดินชายทะเลช่วงซัมเมอร์ได้อยู่ค่ะ
จริง ไม่ต้องกลัวแบบเสียหายอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
สีนี้น่ารักมาก อันนี้สีขาวแต่มองไกลๆเหมือนเป็นสีแบบสีเงิน metallic เลยอะดีงามมากนะคะอ่ะต่อค่ะเขายังมีอีกหนึ่ง นั่นก็คือคู่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น buckle ที่เป็น Star Crystal ของ Swarovski ค่ะ
เก๋ไหมเก๋ไหมโอ้โหหรูหรามากอลังการ จริงๆแล้วคือจะบอกเลยนะคะ ว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับของ Roger Vivier อยู่แล้วเนี่ย อย่างน้อยต้องมีกันสักคู่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นเพชรมันก็จะราคาสูงขึ้น
นิดหน่อยค่ะ ไม่มากค่ะใช่ค่ะ
จริงเหรอ
คู่นี้จะอยู่ที่ 37,000 บาทค่ะ
เฮ้ย ปกติมันจะห่างเป็นหมื่นเลยนะ
<laughs> ค่ะ ถ้าคริสตัลหลุดหรือว่าคริสตัลแตกอะค่ะนำกลับมาซ่อมได้เลยค่ะ
ตลอดการใช้งานเลิศมากแต่ต้องซื้อที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค เลิศค่ะไปแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกรุ่นหนึ่งที่ว่าเป็นรุ่นประจำ Spring Summer เลย ซึ่งเป็นรุ่นที่ตั้งแต่ถือกำเนิดมาได้รับความนิยมและวอลแวร์มาก นั่นก็คือรุ่น Slidey Weave นะคะ เห็นเมื่อกี้บอกว่านำเอากลับมาทำใหม่
ใช่ค่ะ
นี่เนี่ยขออนุญาตหยิบให้ดูอู้นี่คู่ใหญ่จังเลยอะ
เป็นทรง oversize ค่ะ
คือจะบอกนะคะว่าตั้งแต่ถือกำเนิดมาเนี่ยคือรุ่นนี้คือบอกเลยว่าโหเห็นคนใส่เยอะมากแบบว่าได้รับความนิยมสูงมาก อันนี้คือเป็น Slidey Weave นะ มันก็คือจะเป็นรองเท้า Slice นั่นแหละ เขาแบบเนี่ยคือให้ buckle มาจุกๆนะคะ ซื้อคู่หนึ่งก็ได้มาจุกๆ4อัน <laughs> ครั้งละ2จ้ะคือให้รู้ๆกันไปเลย คือเดินข้ามถนนคือรถต้องแบบต้องเหยียบเบรก ให้เดินนะคะ หลบหน่อยแม่จะเดินมากเลย จริงๆ อันนี้แซ่บมาก คือเดิมทีเนี่ยเขาก็จะมีเป็นสีแบบสีล้วนๆแบบนี้ แต่ครั้งนี้มีเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือจะตัวนี้จะเป็น PVC เหมือนกัน แต่ด้านล่างก็คือจะเป็นหนัง
ใช่ค่ะ เป็น rubber ค่ะ
อ๋อ เป็น rubber เหรอตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงพื้นเนาะ
ใช่ค่ะ
buckle ที่เป็น Swarovski นะคะก็คือจะเป็นตัวเพชร
ค่ะ
แล้วก็มี2สีเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เขาปรับระดับตรงนี้ได้ด้วย เห็นไหมสวยไหมจบนะจบเลยเดินมาตรงนี้ สวยจังเลยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่อะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 48,000 บาททุกสีเลยค่ะ
สวยมากสวยมากสวยมาก เห็นไหมความแบบวิบวับคริบครับมากเลย ก็ต้องให้แหละ เพราะว่าเราได้ buckle จุกๆถึง 4 อัน <laughs> จากนั้นนะคะก็คือจะเป็นสีใหม่เหมือนกัน
ค่ะ สีใหม่ใช่
ก็จะเป็นแบบแนวพาสเทล
ใช่
อันนี้เป็นหนังปะจ๊ะ
เป็นหนังลูกวัวค่ะ
โอ้เป็นหนังลูกวัวสวยมากนะคะ ก็คือจะเป็นสีเหลือง
ใช
แล้วก็สีพีช
่
แล้วที่สำคัญเนี่ยดูดิตรงพื้นเขานะคะ
ใช่
ก็คือจะเป็นสีเดียวกันกับตัว
ใช่ค่ะ
หนังข้างบนด้วยนะจ๊ะ และอันนี้ราคาเริ่มต้นจะเท่ากันไหมคะ
ใช่ค่ะราคาเท่ากันเลยค่ะ
โอเคเลย สวยมาก สวยมาก ทุกคนเลือกไม่ได้อะวอแววอแวที่สุดเลย อีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่น Slidey Weave นั่นก็คือเป็น canvas
ค่ะ เป็น canvas ค่ะ
นี่ คือ canvas ของเขาเป็น canvas ที่แบบสวย เป็น canvas ที่เนื้อละเอียดนะคือเป็นแบบเกรดที่เอาไปทำกระเป๋าอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือก็ยังเป็น buckle ที่เป็นคริสตัล Swarovski อย่างนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่
สวยงามมากเลย อันนี้คือดูมีความเป็นซัมเมอร์มากนะคะ ลองให้ดูเลย ใส่สบายจังเลยอ่ะ <laughs> ดีทุกข้อ ถูกทุกอย่าง แล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เป็นรุ่นที่ยังไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ของ Roger Vivier มาก่อนเลยนะคะ ได้ข่าวว่าอยู่ตรงนี้ ได้ข่าวอีกแล้ว ได้ข่าวเก่ง
ได้ค่ะ
<laughs> น้องอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ Vivier Slide นะคะ นี่สวยมาก แล้วแบบ material อันเนี้ยชัดๆให้เห็นเลย จะเห็นสีเขียวนี้ปะ เห็นถึงความนุ่มสวยแซ่บแบบสวยฉ่ำมาก ถูกทุกข้อมาก ตรงนี้นะคะ เป็น silk satin นะคะ แล้วก็ตัว buckle ตัวนี้ก็เป็นคริสตัล
ใช่ใช่
มีความเป็นแบบว่าเงาเงา มีแบบละมุนละมุนเล่นแสงสุดอะไรสุด เพราะว่า material นี้เป็น silk satin จากฝรั่งเศส นุ่มละเอียดมากจริง ๆ แล้วอยากได้ material นี้เอามาทำเป็นชุดเดรสเลย แล้วเนี่ยดูให้ดู detail นิดนึงนะคะ เห็นปะตรงนี้เขาก็จะมีเป็นแบบนุ่มๆด้วยอะไรอย่างนี้ สวยมาก อันนี้คือรุ่นใหม่นะ ใหม่ล่าสุดของ Roger Vivier นะคะ ตัวนี้คือแบบใครมีนี่ถือว่ามาก่อนการเลยอ่ะสำหรับตัว silk satin เห็นมีอยู่สองสี เป็นสีเหลืองทอง
ใช่
สวยป่ะ เลือกยากมากเลยอ่ะ ขาดเธอก็เหงา ขาดเขาฉันคงเสียใจ ฉันต้องเก็บเธอไว้ทั้งสองคนแล้วนะคะ ถ้าเรา match ดีๆอ่ะเราว่าแอบใส่ออกงานได้นะ ไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะด้วยความเขาเป็นซาตินด้วยเนาะ
ได้
ฝั่งซ้ายจะเขียนว่า Roger แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น Vivier นะ ขาดคู่ใดคู่หนึ่งไปไม่ได้ ต่อมาก็คือจะเป็นตัวหนังใช่ไหม
เป็นหนังใช่ค่ะ
ก็คือตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลย แค่หนังก็สวย หนังรู้สึกแบบดูแบบนุ่มนิ่มแบบว่า chunky มาก อย่างที่เมื่อกี้คุณอ้นบอกนะคะ ก็คือเขาเป็น oversize เนี่ยแหละ เฮ้ยมันก็ดูแบบดูเปรี้ยวๆเท่ๆนะ ถ้าจะว่าไป
ถ้าเป็นหนังก็จะดูแลง่าย
เพราะว่าแบบเหมือนอย่างซาตินเขาก็จะมีความบอบบางนิดนึงอะไรเงี้ย ถึงว่าทำไมรู้สึกจับสัมผัสแล้วรู้สึกว่าควรต้องเอาไปออกงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะ แต่จริงๆเราด้วยความเขาเป็น slice อะคือยังไงมันก็ถูกออกแบบมาให้ใช้งานแบบได้ง่ายๆ เป็น everyday match ง่ายๆ แต่ข้อดีก็คือความอลังการของตัว buckle ของเขาอย่างเงี้ย คือเราสามารถ match ชุดดีๆ ปังๆ จริงจังจริงจังก็สามารถใส่ออกงานได้เลย อยากทราบราคาเริ่มต้น
ถ้ารุ่นนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 54,000 บาทค่ะ
54,000นะคะนี่คือตัวเริ่มต้น อันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ส่วนข้างบนก็คือจะดูเป็น everyday มากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Vivier Slice เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ มี 3 ตัวเลย แล้วก็ buckle ของเขานะคะ จะเป็นแบบ tone on tone
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นสีเดียวกันกับรองเท้าเป๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้สีขาว
ใช่ค่ะ
สีชมพูแล้วก็สีดำนะคะ
ค่ะ
ตัวที่บอกเป็น tone on tone เนี่ยมันคือจริง ๆ นะ เพราะอะไร เพราะว่าตัว buckle เขาหุ้มหนังที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรองเท้า สีเดียวกันเป๊ะอะ
วัสดุเป็นหนังแก้วค่ะเลยได้ลูกเล่นที่ดูแบบสนุกขึ้น
ใช่ใช่ไหมเออ
ไปชายทะเลก็ได้หรือว่าเดินห้างก็ได้
แล้วเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
รุ่นนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 บาท
อ๋อโอเค 39,000 บาทนะคะ ราคาก็จะมีการแตกต่างกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปรียบเทียบสีดำสองแบบให้ดู นี่นะคะ ฝั่งซ้ายนี้ buckle ก็จะเป็นคริสตัลนะคะ แล้วก็ฝั่งขวานี้นะคะ ก็คือจะเป็น tone on tone นั่นเอง ถึงเวลาของรุ่นที่เป็นพัมกันบ้างแล้วนะคะ เผื่อแบบใครกำลังถามหาอยู่ เดี๋ยวเราพาไปดูเลยเนาะ
ได้
ทางนี้ค่ะ นี่เลยเห็นไหมอุ้ยกระจกอะกระจกมีทุกที่เลยชอบมากนะคะ
อันนี้ก็จะวินเทจ
ก็อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นรุ่น
ใช่ค่ะ
Belle Vivier นะคะ เป็น Total Buckle คำว่า Total Buckle ในที่นี้ก็คือแบบตรงนี้ก็คือจะเป็นตัว
เป็นตัว buckle ที่เป็นเหมือนกระเต่าอะค่ะ
อือหือ แล้วตัว body ของรองเท้าเลย อันนี้เป็น suede หรือเปล่า
เป็น suede ค่ะ
เป็นหนัง suede นะคะ ก็คือหรือเป็นหนังกลับนั่นเองนะคะ คือจริง ๆ แล้วมันก็จะได้feel ของความแบบว่าเป็นซัมเมอร์แหละ มีความแบบซาฟารีนิด ๆ อะไรอย่างงี้ นี่แล้วสีนี้น่ารักมาก เป็นสีที่เราแบบว่า ไม่เคยคิดว่ามันจะเข้ากันได้ คือสีชมพู suede นะคะ กับตัวที่เป็น turtle
ใช่ค่ะ
จริง ๆ มันน่ารักมากเลยอะอันนี้ใส่มานะคะ จะว่าไปนะ คือแบบว่า ปีเนี้ยคือตัวที่เป็น turtle ต่างๆ เนี่ยมาแรง มาแรงมากเห็นคนเล่นทำเล็บทำอะไรกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ย คือแบบใช้แบบ material ที่เป็น turtle เนี่ยมากขึ้นนะคะ สวยมากจริงๆ น่ารักมาก ดูสวยแบบ soft ๆแต่ดังก็มีความแบบว่ามีเสน่ห์ดูสิ นี่แล้วก็แบบจริง ๆ แล้วรุ่น Belle Vivier เนี่ยคือส้นของเขาจะเป็นแบบว่า
Skyscraper ค่ะ จะเป็นเอียง 45 องศานิดนึง
เนี่ยจะเป็น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็น sky scatter นี่เข้ามาอันนี้นะคะ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเห็น buckle ข้างหน้าเห็นแค่นี้จริงๆเราก็รู้แล้วนะว่านี่ก็คือเป็น
ซิก
signature <laughs> ของ
ใช่ค่ะ
Roger Vivier นะคะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุด โอ้โหสวยมากดูหนังซะก่อน คุณแม่มาแล้ว
เหมาะกับใส่ไปทำงานในช่วงแบบซัมเมอร์ได้นะคะ
เออ น่ารักมากเลยอ่ะ สีสวยมาก ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น buckle ที่เป็น turtle แบบนี้ ก็คือจะมีทั้งหมด 3 สีละคะ
ใช่ค่ะ
หุ้ยตัวสีน้ำตาลนี่สวยมาก น้ำตาลออกแบบว่าคาราเมลเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 32,000 บาทค่ะ
32,000 บาท อุ้ยนี่สวยมาก สวยมาก รู้สึกว่าแบบโอ๊ยละสายตาไม่ได้เลยอะมันแบบมันเก๋นะมีเสน่ห์อ่ะ ไม่ได้หมดแค่นี้นะคะสำหรับ Belle Vivier มีคุณสามคนตรงนั้นรออยู่ นั่นก็คือ
เบวิเย่ค่ะ Mother Pearl Buckle ค่ะ
นี่ค่ะ สวยมาก buckle เป็นมุก
บอกสีชมพูไซส์ 38ขึ้นนะคะ
เป็น Mother of Pearl นะคะ หัวเป็นหัวตัด แล้วส้นก็เป็นแบบ Sky Scatter เหมือนกัน อันนี้เก๋มากแต่งตัวง่ายมาก จะใส่ชุดผิวๆ สีอ่อนๆ ชุดสีแซ่บๆ เก๋ๆ เปรี้ยวๆ ก็ได้ จะใส่ชุดสีขาวอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะ เป็นนางฟ้า วันนี้เป็นคู่สีที่สวยมาก ราคาเท่ากันไหมคะ
ใช่ค่ะราคาเท่ากันค่ะ
39,000 บาท
32,000 บาท
32,000 บาทนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัว Calf Skin กับตัว Mother Pearl นะคะ ด้านบนก็จะเป็นตัวที่เป็น Canvas เหมือนกับรุ่นที่เป็น Slidey Weave เนี่ยดูสิ
ใช่ค่ะ
เก๋ไก่ ไม่กล้าถอดวางไว้เลยแหละ หายแน่นอนเลย อันเนี้ยสวยมาก จริง เลอค่านะคะ แล้วข้างบนสีขาวเหรอ
เป็นสีขาวค่ะ เจ้าสาวใส่ได้นะคะใช่ค่ะ
แบบเจ้าสาวเก๋ๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะแบบว่าใส่มินิมอลมินิมอลอะไรอย่างงี้เนาะโอ้
ใช่ค่ะใส่
จริง
after party ก็ได้
ตัวอย่างที่เราบอกไปนะคะว่ารองเท้า Roger Vivier เนี่ยคือแบบเป็นอีกหนึ่งแบรนด์รองเท้าในฝันของสาวๆ และแน่นอนสาวๆ กลุ่มหนึ่งเลยกลุ่มใหญ่เลยนะคะ ที่จะต้องนึกถึง Roger Vivier ก็คือกลุ่มที่กำลังจะแต่งงานหรือว่าเจ้าสาว เพราะจริงๆเขามีคอลเลคชันที่เป็นเจ้าสาวด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนตัวนี้ก็สามารถได้รับ after sale service เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะก็คือสามารถ cleaning spa ได้ฟรีหนึ่งครั้งเหมือนกันค่ะ
Cleaning Spa ได้ฟรีเลยนะคะ สวยงามมาก อู้สวยมากเลยดูดิ เราพาไปดูทั้งหมด 4 รุ่นแล้ว แต่ก็ไม่วายนิดนึง มีอีกหนึ่ง item ที่ฮิตแล้วว่าแวร์กันมาก นั่นก็คือ sneaker นั่นเองโดยเฉพาะช่วงนี้คือแบบว่าฮิตเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันอะไรกันแอบเห็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาไปส่องแวบๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันเลยนิดๆ นี่นะคะโซน sneaker นี่น่ารักมากเลยอ่ะ ชื่อรุ่นว่า Weave Skates นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยแบบว่าเล่นได้ถ่ายได้แต่อย่าล้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละน่ารักมากนะคะ อันนี้ก็คือแบบน้ำหนักเบาแล้วดูส้นแบบเหมือนมีเสริมสูงหน่อย
ใช่ค่ะประมาณ4เซนค่ะ
นี่ดิ นี่ไง แล้วก็แบบเป็น RV นะคะ ก็คือเป็นแบบโลโก้อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็น buckle แบบปกติ
เป็นใช่ค่ะ รุ่นนี้จะเป็น Lacquer Buckle ค่ะ ส่วนรุ่นนี้จะเป็น Metallic Buckle ค่ะ
อือหือ
ถ้าเป็น Lacquer Buckle จะมีทั้งหมด3สีค่ะ
น่ารักมากเก๋มาตัวนี้นะคะ ขอทราบราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 31,000 บาทค่ะ
31,000 บาทนะคะ จริงๆ แล้วยังมีอะไรให้ discover อีกเยอะมากนะคะ แอบ pan ไปข้างหลังนี้ดู ถ้าเรามาคุยรองเท้าแต่งงานอะนึกออกปะก็คืออยู่โซนหลัง สวยมาก มีตั้งแต่แบบ lounge ไปถึงแบบว่า bridal ไปถึงแบบว่า after party ต่างๆนะคะ มีกระเป๋าคลัชเห็นมีอะไรนะ เข็มขัดต่างๆมากมายโอ้ยมีตุ้มหูด้วยเหรอเอาเดี๋ยวดิฉันไปไกลเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> หยุดไม่อยู่แล้วค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะคะ เป็นหนึ่งใน mission ฝันที่เป็นจริงของดิฉันมากเลย ในการพาเพื่อนๆมาบุกร้าน Roger Vivier แบบนี้สะใจสุขสนุกมาก ถ้าใครสนใจสามารถมาเยี่ยมชมที่ร้านได้นะคะ ที่ The Emporium ชั้น G มาพบน้องอ้นตัวจริงได้เลยนะคะ ถ้ามาซื้อที่นี่ก็จะได้ after sale service ก็คือเป็น exchange
ก็คือจะได้ exchange ได้ภายใน 14 วัน แล้วก็สามารถทำ spa cleaning ได้ฟรีด้วยอีกหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดมีคริสตัลแตกหักเสียหายทางร้านก็จะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานค่ะ
นอกจากมาที่ร้านยังสามารถสั่งซื้อได้ทางไลน์ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะช่องทางไลน์คือ
@Roger Vivier นะคะ _th ค่ะ ก็จะมีอัปเดตข่าวสาร อัปเดตคอลเลกชันใหม่
รวมถึงสั่งซื้อได้ด้วย
ๆใช่ค่ะ
นะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศและที่สำคัญคือได้รับ service เหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ
เลิศมากเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมลองตรวจสอบโปรโมชั่นใน description นะคะ ณวันที่คลิปได้ขึ้นไปเนี่ย อาจจะมีโปรแซ่บๆ เด็ดๆ ของทางร้านรอเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ โอเค วันนี้ไงขอบคุณมากเลยนะน้องออนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณจีจี้ขอบคุณค่ะ
ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ รองเท้านะคะ คือจะออกแบบให้สวยยังไงก็ได้ แต่ประเด็นคือมันต้องสวยแล้วใส่ได้จริง แล้วก็แบบใส่สบายจริงด้วย มันต้องผ่านการแบบว่าดีไซน์มาอย่างแบบคิดมาแล้วเยอะอะนั่นแหละ